สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับผมโทษที มาที่ต้นข้าวหอมคาเฟ่อีกรอบหนึ่งนะครับผมรอบนี้ก็จะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับผมว่าบรรยากาศ แบบไหนนะครับประมาณไหนครับผม ครับผมจะพาชมบรรยากาศนะครับผม ตรงนี้เป็นศพ ก็จะมีต้นไผ่นะครับผม อากาศร่มรื่นนะครับผมสวยงามมาก นั่งเย็นสบายนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับตอนนี้ยังไม่มีข้าวแล้วนะครับผมก็ รอปลูกรอบใหม่นะครับผม ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมโซนด้านในนะครับผมเพื่อนๆ ขอหยิบกาแฟแป๊บหนึ่งครับ ข้างในก็จะเป็นที่ขายกาแฟนะครับขายชาครับ โซนนี้ก็จะเป็นที่นั่งครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมวิวด้านบนนะครับผม มาเจอเสี่ยชัยโดยบังเอิญนะครับกับคุณเจี๊ยบ
เออสวยสวย
เดี๋ยวเราจะไปชม
ร้านข้าวน้ำ
วิวด้านบนนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศครับไม่ร้อนนะครับผม ขณะเวลาขณะนี้นะครับผมก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว แต่ลมเย็นมากเลยนะครับเพื่อนๆ มีกังหันลมด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับบรรยากาศจากด้านบนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นชั้น2นะครับ ก็สามารถขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็มีนาในน้ำนะครับผม นาข้าวถ้าก็ปลูกอีกรอบหนึ่งก็จะเขียวสวยมากครับ ดีตอนนี้ ยังไม่ปลูกกันเลยนะครับต้องรอเจ้าของที่เขาปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับ จะมีน้ำพุพุ่งด้วยนะครับผม มันจะมีการปลูก อะไรดี ปลูกฟักนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆผมพามาชมบรรยากาศโซนด้านบนกันนะครับผม ก็จะมีที่ให้นั่งกินกาแฟตามใจได้เลยนะครับผม มีหลายที่มากเลยนะครับ ที่นั่งเหลือเฟือเลยนะครับผม มองจากมุมบนชั้น2นะครับผมเพื่อนๆที่จอดรถด้านนอกครับ จอดรถสะดวกสบายครับที่นี่ครับผมไม่แออัดครับ ผมจะพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆดูภาพจากมุมบนนะครับ ขึ้นยากนิดนึงนะครับผม บันไดชันมาก ถึงแล้วนะครับผม ครับเป็นภาพจากมุมบนนะครับผม วิวดีทีเดียวเลยนะครับ ครับด้านล่างก็จะเป็นน้ำพุก็มีสะพานนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาลงไปทัวร์ด้านล่างบ้างนะครับเพื่อนๆ ต้องค่อยๆลงนะครับผมเพราะบันไดชันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู พืชผักที่เขาปลูกนะครับผมครับผมสวยมากครับผมเป็นซุ้มเลยนะครับ มีฟักนะครับผมเพื่อน เดินร่มรื่นเย็นสบายครับผม เพื่อนคนไหนสนใจมาเที่ยวแวะมาได้ครับผม ถนนเส้นนี้ก็จะเป็น ทางไป โอ้ไปหลาดหลุมแก้วแล้วนะครับผมเขาเรียกเส้นวัดทองสะอาดนี่แหละครับ หรือว่าจะจับ GPS ใน Google Map ก็ได้นะครับผมต้นข้าวหอมคาเฟ่ก็เจอนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปถ่ายที่สะพานกันนะครับพี่น้องครับ ด้านล่างก็จะมีกะเพรานะครับผมสวยงามมากครับ ปลูกผักสวนครัวนะครับผม เก็บไว้กินก็ได้นะครับผม ปลูกเพื่อสวยงามก็ได้ครับได้หมดเลย โหระพาก็สวยมากครับ เดี๋ยวเราไปชมเล้าไก่กันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆครับผม ครับทีนี้ก็จะเลี้ยงไก่เป็นก็คือเป็นแบบแนวเกษตรผสมผสานนะครับผมเพื่อนๆ เป็นผสมผสานแล้วยังเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาถ่ายที่สะพานนะครับผม โซนด้านนู้นก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม มันก็จะเป็นที่นั่งพัก กินได้ตามใจครับจะเอาอะไรกินกาแฟกินน้ำชามานั่งพักตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบครับเพื่อนๆ กังหันลมก็สวยมากครับ ฝั่งนั้นก็มีนะครับที่นั่งอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆครับผม กังหันพัดน้ำนะครับผมให้ออกซิเจน เขาอาจจะเลี้ยงปลาในนี้ด้วยก็ได้นะครับผมในบ่อนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้ามาหน้าหนาวครับผมอากาศก็น่าจะดีพอสมควรเลยครับเพื่อนๆ ที่นั่งครับอย่างดีเลยครับพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับผม สถานที่เที่ยวใกล้กรุงครับเพื่อนๆ ก็มีพริกครับผมปลูกหลายอย่างเลยครับผม มีต้นขนุนครับ น่าจะเป็น ต้นกระท้อนนะครับเพื่อนๆที่เขาปลูกครับ มีเปลให้นั่งด้วยนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีทีเดียวเลยนะครับที่นี่ครับผม ต้นมะกรูดครับผม ผักชีฝรั่ง มันก็จะมีห่านด้วยนะครับผมฝั่งโน้น ก็ปลูกดอกทานตะวันนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะครับเพื่อนๆ ครับเป็นต้นขนุนครับผม นี่ก็ปลูกพืชหลายอย่างครับผสมผสานดีนะครับเพื่อนๆ ต้นมะม่วงครับผม ยังไม่ใหญ่ออกดอกแล้วครับ นี่จะเป็นเดินขากลับนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ขออนุญาตพา ชม เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆโอกาสหน้าครับผมเราค่อยมาชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมบรรยากาศดีมากครับผมมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วครับ ก็ยังชอบทุกครั้งเลยนะครับผม ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนครับผมที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ